สวัสดีครับสำหรับแวดวงคนมวยสัปดาห์นี้ต้องขอบอกเลยว่าเรามีประเด็นร้อนๆจากพี่ตี๋นายใหญ่แห่งค่ายทีเด็ดเก้าเก้ากับกรณีล่าสุดที่นักมวยในค่ายโดนเอาเปรียบเรื่องน้ำหนักจนถึงขั้นที่พี่ตี๋นั้นทนไม่ได้ออกมาปรี๊แตกเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในขณะนี้และวันนี้เราได้มีโอกาสมาสอบถามถึงปัญหานี้กันครับว่าแต่ว่าขึ้นชื่อว่าพี่ตี๋ทีเด็ดเก้าเก้าแล้วนั้นคงจะไม่ใช่การพูดคุยกันธรรมดาธรรมดาแน่นอนไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นเรื่องที่กำลังร้อนระอุนะครับในโลกของทั้งโซเชียลทั้งสื่อมวลชนตอนนี้วงการมวยเนี่ยพูดถึงกันก็หนาหูนะครับแต่จะหนาหูขนาดไหนเนี่ยเราก็คงต้องมาสอบถามครับแล้วก็มาเจาะลึกประเด็นของคนที่ทำให้มันมีประเด็นครับแหมหัวหน้าคณะคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะพูด แต่สำหรับคนนี้ผมรู้จักมานานแล้วครับ อะไรไม่รู้ล่ะถ้ามันไม่พอใจเนี่ยพูดทันทีก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่ตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้าสวัสดีครับพี่ตี๋ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือว่าชื่อจริงก็คือ
สรศักดิ์แต้ตั้ง
<laughs> สรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับแหมวันนี้มานั่งคุยกับเราเนี่ยเพื่อให้มันผ่อนคลายให้กับหัวหน้าคณะหลายๆคนได้มาฟัง
<laughs> ครับ ครับ
เป็นไงบ้างพี่ตี๋ไม่เจอกันเลยช่วงนี้
แล้วก็ช่วงนี้ก็อะไรมันก็ตึงๆไปหน่อย <laughs> ตึง
ตึงนะมันตึง ยังยังไม่ถึงขนาดขาดนะ
ช่วงนี้ ครับ แค่ตึงๆครับ
แค่ตึงนะครับ
ครับ
มวยในเครือในข่ายนี่รู้สึกว่า
ก็มีแพ้มีชนะครับ เรื่องปกติ
ปะปะปนกันไป
ครับ
ไอตัวที่แพ้เราจะมักจะเล่นหนัก
ไม่ไม่
ไอตัวที่ชนะเนี่ย
ไม่หรอกครับ ก็คือถามผมผมเป็นคนดูดูมวยและเล่น
ยังไง
แม้กระทั่งมวยเราออกไป ใช่ไหม เราก็ดูแล้วเล่น
ไม่ใช่ว่า
เราไม่ใช่ว่าไม่ใช่ประเภทบู๊
เป็นมวยเราหลับหูหลับตาสาด
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ ดูว่าเออได้เปรียบเสียเปรียบ
นี่คือว่าต้องมั่นใจก่อน
ใช่ต้องมั่นใจถึงจะเล่น
ถึงจะ
ครับ ดูดูเราดูด้วยว่าเราประกบมาได้เปรียบเสียเปรียบ
อ่า
สองออกอาวุธไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ผ่านไปยกหนึ่งยังไงเอ๊ะสองยกยังไง
ครับสองยกยังไงครับไม่ได้ไม่ได้ไปเวทีปุ๊บกูตุ้ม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 ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่พอเดินเข้าไปนี่สาดเลยปังใครมองหน้าปั๊บ
วิ่งฟังฟังไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เออก็ตี๋ทีเด็ดเก้าเก้านี่ผมบอกให้เลยทะเลาะมาหมดแล้ว
แค่ ครับ
ตั้งแต่กรรมการ เซียนด้วยกัน
ครับ
หัวหน้าคณะด้วยกันโปรโมเตอร์ก็โดน
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเอ๊ะภรรยา เคยเถียงไหมไม่เถียงภรรยานะ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ ไม่โดนครับ
ยกเว้นภรรยาคนเดียวครับสำหรับณตี๋ ที่มาวันนี้เนี่ยครับพี่ตี๋เป็นเพราะว่ามันเกิดกระแสขึ้นมาหัวหน้าคณะหลายคนก็ถาม มันมีแบบนี้จริงเหรอ
ครับ
ไอ้ที่พี่ไปออกข่าวที่ หนังสือมวยสยามเนาะ
ก็คือคือผมมองว่า แผลมันลักษณะไงมันโกงกันจนแผลแตกอะครับไองานเนี้ยคือโกงจนแผลแตก
พูดนี่ต้องคิดก่อนนะ
ใช่ฮะ
คำว่าโกงนี่เราต้องมีหลักฐานนะ
โกงจนแผลแตก ไม่ต้องมีหลักฐานหรอกครับเอาแค่เอาเด็กเอานักมวยมาชั่งน้ำหนักดูผ่านไปยี่สิบวัน
อันนี้คือย้อน
คุณจะทำได้หรือเปล่าย้อนย้อนไฟที่แล้วนู่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ย้อนนิดนึงเลย ย้อนนิดนึง ไอ้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยพูดถึงลักษณะนักมวยที่ประกบออกมา
ใช่คือต่อยไฟก่อนต่อยคู่ขี้
แพ้ชนะไม่รู้
แพ้ชนะเราไม่ได้เราไม่รู้โอเคเราก็
แต่ว่าที่มันเครียดเนี่ยเพราะอะไร
คือมันผ่านไปแล้ว ที่มันเครียดเพราะว่าไฟที่สอง ไฟที่สองเนี่ย อาโทรมาหาผมตอนวันศุกร์บ่ายสอง
อ่า
ตีพอดีมวยมันขาดเอาคู่นี้มาต่อยได้ไหมอ๋อได้ได้ครับพี่ผมซ้อมเตรียมแล้วอาช่วยรายการเราก็โอเค
ช่วยรายการหน่อยเถอะช่วยรายการหน่อย
เอาพี่พี่ผมขอร้อยสิบสองนะ เพราะเด็ก
เราต้องเป็นฝ่ายขอเขาแล้วเพราะว่าเราไปแทน
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ใช่อะไรไปคือมันแทนทั้งคู่
อ๋อมาแทนทั้งคู่ใช่ไหมครับอ่า
แทนทั้งคู่เลยแทนทั้งยกมาทั้งคู่แล้วเราก็เลยบอกว่าผมขอร้อยสิบสองนะเพราะผมผมผมปล่อยห้าสิบสามห้าสิบสี่
ก็คือไม่อยากให้เยอะกว่านี้แต่ปรากฏว่า
ผ่านไปแป๊บแป๊บหนึ่งเขาโทรมาขอร้อยสิบห้าแค่ประมาณสักสิบนาทีเขาก็โทรขอร้อยสิบห้า
แป๊บหนึ่งนี่กี่วัน อ้าว จากร้อยสิบสอง
มาเป็นร้อยสิบห้า
ไปปรึกษาก่อนสิว่าเอ๊ะ
เออเขาบอกเขาทำเออ
ไอ้ตีขอมาร้อยสิบสองนี่เอายังไงดีแทนทั้งคู่คุยไปคุยมาปั๊บ
เออ ก็ก็คือลักษณะเขาบอกขอร้อยสิบห้าเราก็มองว่าให้มวยมันเคยต่อยกันแล้วเนี่ยโอเคมันได้เสียโอเค
ร้อยสิบห้าก็ยังโอเคอยู่
เขาได้ทำงานแล้วโอเคอยู่ใช่ไหม
อ่าเพื่อให้การทำงานราบรื่น
เพื่อคือคือเราเราเป็นหัวหน้าคณะต้องช่วย ช่วยโปรโมเตอร์อยู่แล้วอะไรนิดๆหน่อยๆโอเคใช่ไหมเราถามว่าเราคนเล่นถ้าได้เปรียบ
ครับ
เราก็เล่นถ้าเสียเปรียบเราก็ยืนดูก่อนก็ได้
ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสตรงตรงการได้เสีย
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ใช่ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเพราะหนึ่งจุดประสงค์เรา
แต่มันมาซีเรียสเพราะอะไรอ่ะ
เราจุดประสงค์เราต้องการช่วยบริษัทอยู่แล้วการที่เอามวยไปช่วย
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราต้องได้เปรียบเสียเปรียบ ใช่ไหม แล้วมาซีเรียสเพราะอะไร เขาบอกผมว่าอีกประมาณสักผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่าเด็กออกจากห้องเรียนไม่ได้ ขอต่อยปล่อยๆได้ไหมร้อยสิบแปด
เดี๋ยวครับจากร้อยสิบสอง
มาเป็นร้อยสิบห้า
สิบนาทีมาร้อยสิบห้า
ครับอีกชั่วโมงหนึ่ง
ยังต่อยอยู่
ยังต่อยอยู่
อีกชั่วโมงหนึ่ง
อีกเอ่อเป็นร้อยสิบห้าและอีกชั่วโมงหนึ่ง
เอ๊ะพี่จับเวลาแน่เปล่าอาจจะชั่วโมงสิบนาที
ไม่ไม่ ไม่ใช่ เราถามว่าเออมันมันก็คือประมาณนะครับ
<laughs> ประมาณนะประมาณ
ใช่ไหม และคือลักษณะ
อีกชั่วโมงโทรมาเลย
ตีเด็ก เฮียเฮียเด็กมันออกจาก ห้องเรียนไม่ได้ ขอร้อยสิบขอร้อยสิบแปดปล่อยๆได้ไหม
หมายถึงว่าจะต่อยกันเย็นนี้
ไม่ต่อยกันอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งตอนนี้ออกจากโรงเรียนไม่ได้ก็มาคุมไม่ได้
ใช่ ก็คือมาคุมมาคุมน้ำหนักไม่ได้ก็เลยว่าปล่อยๆร้อยสิบแปดได้ไหม
อ่า อ้าวแล้วยังไงล่ะคราวนี้
เราก็ดูอย่างที่บอกอะไรที่เราช่วยทางบริษัทได้ใช่ไหมอะไรเรามองว่ามวยมันเคยต่อยกันมาเนี่ยใช่ไหมถ้ามันคู่ขี้เราก็อาจจะเสียเปรียบสักโลนึงก็ไม่ใช่แปลกเราก็เลยเลยไปอ่าต่อยต่อยไม่เป็นปัญหา
ครับ อืม
ใช่ไหมเราก็เลยเฉยแล้วก็ บอกปุ๊บเช้าเด็กตื่นมาของผม ประมาณร้อยสิบหก ต้อง
น่า
ต้องมากินเพิ่มไป
ก็กินเข้าไปสิอัดเข้าไป
กินเข้าไปอ่ะอัดเข้าไปไปถึงเวทีได้ร้อยสิบเจ็ด
อ๋อ ยังโอเคอยู่นะร้อยสิบเจ็ด
ของเราร้อยเจ็ดอ่าของอ่า
โอเคโอเคได้
แล้ว
แล้วของเขาก้าวขึ้นตาชั่งปุ๊บ
แล้วเขามา ร้อยยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกับสิบแปด สี่ปอนด์
ครับ
ต้องลดสี่ปอนด์
ลดสี่ปอนด์แล้วปัญหาปัญหา
ก็ ก็ให้เขาลดไปสิ
ก็ลดไปแล้วเนี่ยสี่ปอนด์แต่ถามหาว่าเด็กเนี่ยมันลดสี่ปอนด์เนี่ย มันลดแล้วเหลือจุดแปด แล้วมันร้องว่ามันไม่ไหว
อ๋อ
มันจะกลับ เฮ้ย เราก็เอะใจเฮ้ยแสดงว่าเมื่อวานมึงต้องลดน้ำหนักมาแน่ ถ้าสี่ปอนด์ถ้ามึงปล่อยๆเลยเนี่ยมาถ้าลดมามันลงมาได้เลย
ถ้าไม่ได้ลดมาเนี่ย
เราก็เอะใจว่าเฮ้ยไปไป
อืมในฐานะที่เราคุกคีอยู่
เราอยู่วงการมวยเรารู้นี่
<laughs>
เฮ้ยแสดงว่าเมื่อวานนี้มึงต้องทำน้ำหนัก
เพราะฉะนั้นนะตีบอกไปเลย โปรโมเตอร์ควรจะทำยังไง ให้มวยมันเป็นอย่างนี้
โปรโมเตอร์ ถามว่าโปรโมเตอร์มีหัวใจเป็นโปรโมเตอร์หรือเปล่า โปรโมเตอร์ต้องมีหัวใจเป็นโปรโมเตอร์ จัดมวยหนึ่ง ต้องให้ได้เสีย การได้เสียเกิดจากอะไรหนึ่งน้ำหนักที่ชัดเจนรูปร่างที่ชัดเจนกระดูกมวยที่ชัดเจน ใช่ไหม
พอทุกสิ่งทุกอย่างมาลงตัว
มันเป็นองค์ประกอบ
มา
อ่าแล้วก็
ไอ้ คู่นี้เจอกันได้อ่า
ใช่และอีกอย่างก็คือ บางทีมวยหายไปนานๆแล้วมาต่อยกับมวยเกรดเดียวกันมันต่อยกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันเลื้อไงคือคือบอกหัวหัวใจ
ไม่ยังไงยังไงมันก็ต้องมาทีละขั้นทีละตอนครับ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามีการมาพูดคุยกันว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ตีเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย คุยกันไปคุยกันมา พร้อมจะฟังไหมครับ
ก็ผมผมก็พร้อมที่จะให้เขาเขาพูดอยู่แล้วหนึ่งผมอยากให้เขาพูดเยอะๆเพราะอะไร ข่าวมันได้ไม่จบ เขาออกมาพูดข่าวมันได้ไม่จบเพราะอะไร ไอ้ไอ้ห้าสิบเจ็ดมันทำร้อยเก้าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคุณจะอ้างอะไรว่าเด็กมันไปโรงเรียนหรือไปนู่นไปนี่เด็กมันมาขึ้นมาห้าสิบหกก็ทำร้อยเก้าไม่ได้
อืม
ใช่ไหมไอ้ไอ้ตัวเนี้ยน้ำหนักปล่อยๆเด็กเนี่ยมันเป็นตัวชี้แผลว่าคุณเนี่ยโกง โกงทั้งไฟไฟที่แล้วแล้วไฟที่คุณบอกผมห้าสามห้าสี่แล้วคุณปล่อยปล่อยห้าสิบเจ็ดนี่ก็คือโกง
โอ้โห นตีครับ ไม่ใช่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาเอาเปรียบเขาโกง โอ้พูดพูดพูด แล้วเวลาตัวเองได้เปรียบอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มาพูดเหรอ
ถามว่าอย่างแรกนะ เราต้องบอกโปรโมเตอร์หรือผู้ช่วยโปรโมเตอร์ว่าไปปล่อยเราเท่าไหร่ ใช่ไหมชัดเจนและถูกต้อง
อ่า
แล้วแล้วเวลาไปเนี่ยถามว่าคุณเอาจากเด็กผมชั่งปุ๊บเนี่ย ผมบอกห้าห้าห้าหกห้าห้าหก คุณจ้างห้าหกโอเคผมก็ไม่ได้ผิดใช่ไหมไม่ใช่ว่าผม ผมห้าห้าหกแล้วผมบอกห้าสามห้าสี่ถ้าบอกห้าสามห้าสี่แล้วก็ไปจ้างห้าหกผมหน้าแตกไหมล่ะ
<laughs> หมายหมายถึงว่าการที่นักมวยเราไปได้เปรียบคู่ต่อสู้
ใช่ไหมล่ะ เราต้องบอกโปรโมเตอร์ใช่เพราะเราบอกโปรโมเตอร์สิว่าเราปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ไม่ใช่เป็นเพราะเรา อืมก็อยู่เป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เขาจะจัดไหม
ใช่ไหม ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ไหมเราก็บอกว่าของเราปล่อยไปเท่านี้นะ ใช่ป่ะแล้วเราเราต้องจ้าง
นี่ก็คือ มีทั้งได้เปรียบและก็เสียเปรียบ
คือ ใช่แต่ถามว่าเราต้องมีความชัดเจนกับโปรโมเตอร์เพราะโปรโมเตอร์เป็นคนตัดสินใจที่จะประกบคู่มวย
อืม ครับ
และจะทำให้มวยได้เสีย
อืม
ใช่ไหมเราต้องบอกเขาว่าเฮ้ยแบบนี้เงี้ยเราต้องให้ข้อมูลเขาเพื่อให้เขาทำงานได้
น่า
ใช่ไหมล่ะถ้าว่าไม่มีข้อมูลที่เขาเขาทำงานไม่ได้
<laughs> ครับ <laughs>
ใช่ไหม ก็ผมถึงบอกว่าห้าสิบห้า ห้าสิบหก ของผมยังทำร้อยเก้าไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาห้าห้าเจ็ดห้าแปดจะไปทำร้อยเก้ายังไง
ก็สำหรับ แวดวงคนมวยวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้ามากนะครับถ้าเวลามีเป็นวันก็คงจะ
พูดกันไม่จบ
พูดกันเป็นวันนะไม่รู้จะจบหรือเปล่าด้วยไม่เป็นไรครับก็โอกาส
ไม่ ก็อย่างที่ผมบอกผมอยากให้เขามาโต้
อ่า
ผมก็อยากให้เขามาโต้เพื่อให้เรื่องนี้มันไปเรื่อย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 ได้รู้ว่าเฮ้ย เพราะหนึ่งผมถามคนผิดออกมาโต้มันโง่อยู่แล้ว
แหม ก็ดีครับ
ใช่ไหม
ไม่จบเอาเป็นว่าเราก็หยุดกันแค่นี้ก่อนครับพี่ตี๋เดี๋ยว
เรา
โอกาสหน้าจะเป็นใครมานั่งพูดคุยหรือเป็นสกู๊ปอะไรดีๆเราค่อยมาว่ากันใหม่วันนี้ขอบคุณพี่ตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้ามากครับขอให้กิจการรุ่งเรืองค่ายมวยมั่งคั่งขอบคุณมากครับพี่ตี๋ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ